ยอดวิถีแห่งปีศาจบทที่ 54 พรรควานแดง 2 ข้อนี้เข้าใจได้ใต้ล่านี้ไม่มีอาหารกลางวันกินเปล่า ลู่เซิ่งพยักหน้าเขาเข้าพรรควานแดงตามขั้นตอนถูกต้องคิดจะสร้างหลักฐานไว้ที่เมืองเลียบคีรีให้แก่ครอบครัวขณะเดียวกันยังหาเงินพร้อมกับสร้างร่มกำบังและเส้นสายได้แน่นอนว่าเป้าหมายสุดท้ายคือหาวิชากำลังภายในที่มีพลังทำลายล้างแข็งแกร่งกว่าวิชาโลหิตพิฆาตสำหรับต่อสู้จริงๆเจ้าเซินแนะนำกฎของพรรควานแดงคร่าวๆง่ายดายยิ่งมีแค่3ข้อห้ามทรยศพรรคไม่แพร่งพรายความลับในพรรคเชื่อฟังกฎ แค่ทำตาม3ข้อนี้ได้และไม่ถูกพรรคคัดทิ้งเช่นนั้นเจ้าจะได้เงินที่แน่นอนในแต่ละเดือนร้านส่วนใหญ่ในเมืองได้ลดราคาเมื่อซื้อของรวมถึงตอนประสบปัญหาพรรคจะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีที่สุดของเจ้าเจ้าเซินเอ่ยด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ซออังสามวนก่ออนอหน้าใต้เท้าเฉอนอผู้จัดดาการภารกิจจะพายอนออกพรระคอเพื่องอคุยอกบอใต้เท้าเจยงระองอผู้บัญญชาการะทอหาระคอองอเมือนองอเกี่ยวยวกบอที่อายุขอองอผู้อพยพจากเมืองก้าวประสานนี้เป็นแค่ใต้เท้าผู้จัดการภารกิจภายนอกคนเดียวก็มีอำนาจสนทนาระดับสูงในเมืองแล้วยังมีผู้อาวุโส ไม่น้อยที่ระดับเทียบเท่าเขารวมถึงยังมีรองประมุขพรรคและประมุขพรรคที่อยู่ด้านบน เขาเปิดเผยขุมกำลังของพรรควานแดงแกละเซิงส่วนหนึ่งอย่างเป็นมิตรถึงอย่างไรลู่เซิงก็แต่งตัวหรูหราบวกกับบุคลิกไม่ธรรมดาทั้งเป็นนักศึกษาเป็นไปได้ว่าจะมีประโยชน์สำคัญสร้างความสัมพันธ์ไว้ก่อนนับว่าผูกมิตร ลู่เซิงกระจ่างแจ้งแล้วในสมัยนี้คนที่อ่านรู้หนังสือเช่นเขาในพรรคต่างเป็นพวกปัญญาชนเป็นอัจฉริยะด้านการบริหารต่อให้เขาไม่เป็นวิทยายุทธเข้าพรรคแล้วก็มีกินมีใช้ผ่อนคลายสบายใจดังนั้นท่าทีของอีกฝ่ายจึงเข้าใจได้ เข้าไปลงทะเบียนในห้องเล็กด้านข้างไม่ถามประวัติอาชญากรรมไม่ถามฐานะครอบครัวดูเพียงชื่อแซ่อายุความถนัดอย่างอื่นล้วนไม่ต้องการลู่เซิงกลายเป็นพลพรรคหางแถวของพรรควันแดงแล้ว หลังจากพลพรรควันแดงเข้าร่วมจำเป็นต้องสร้างประโยชน์ให้แก่พรรคเพื่อรับบันทึกผลงานเช่นเรื่องประเภทการลาดตระเวนการเก็บค่าคุ้มครองจับโจรให้ความร่วมมือจวนขุนนางตรวจสอบพอวกพ่อค้าที่ค้ามนุษย์ต่างนับเข้าไปในใบบันทึกผลงานได้ยังมีหน่วยงานที่อยู่ภาคใต้ผู้จัดการภารกิจภายในที่คอยประเมินตรวจสอบและมอบคะแนนให้กับผลงานที่สอดคล้องกันโดยเฉพาะ หลังเข้าใจระบบของพรรควานแดงแล้วลู่เซิงประหลาดใจอยู่บ้างพรรคนี้ถึงกับดูแลได้ละเอียดเคร่งครัดถึงขีดสุดนอกจากนี้ดูจากภารกิจเหล่านี้ไม่นับว่าเป็นพันคลับกล่าวให้ถูกต้องสมควรนับเป็นองค์กรสีเทาในหมู่ชาวบ้านที่มีความสัมพันธ์อันดีกับจวนขุนนางในที่ว่าการที่สุด ลงทะเบียนเสร็จแล้วเจ้าเซินคล้ายต้องการกระชับความสัมพันธ์กับลู่เซิงยิ้มแย้มพร้อมพาเขาออกทางประตูหลังของบ่อนพนันพาเขาเข้าไปในลานเล็กหลังกำแพงขาวแห่งหนึ่ง ที่นี่มีนายท่านผู้เฒ่าเซี่ยวที่คุมบ่อนแห่งนี้เขาเป็นคนพิจารณาคนที่เข้าพักประเมินระดับพลังโดยเฉพาะขอแค่ผ่านด่านนี้เจ้าก็จะได้งานสำคัญตามการแบ่งระดับพลัง ลู่เซิงยิ้มพลางพยักหน้า ต้องการเห็นความสามารถของยอดฝีมือในพรรคอยู่พอดี พี่ลูกเคยฝึกความสามารถอันใดหรือเจ้าเซินทางหนึ่งเดินทางหนึ่งถาม เคยฝึกฝนความสามารถที่บ้านมีอาจารย์วรยุทธ์ถ่ายทอดให้ส่วนหนึ่งแต่ล้วนไม่แข็งแกร่งลู่เซิ่งสายหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม กระบี่วายุอัศนีของนายท่านผู้เฒ่าเซี่ยวสามารถจัดอยู่36อันดับแรกในพรรคพันวานแดงของเรามีคนมากกว่าหมื่นสามารถจัดอยู่ใน36อันดับแรกท่ามกลางยอดฝีมือมากมายขนาดนี้ได้ต้องมีความสามารถพิเศษไม่ธรรมดาแล้วอีกเดี๋ยวพี่ลู่จะได้เห็นเจ้าเซินเปิดประตูลานพยายามคุยโว เพิ่งผลักประตูเข้าไปก็ได้ยินเสียงคนชราส่งเสียงมาจากด้านใน ไม่ใช่เพิ่งทดสอบเสร็จไปกลุ่มหนึ่งแล้วหรือเหตุใดมาอีกแล้ว เจ้าเซินยิ้มพลางอธิบายพี่ลู่ในครั้งนี้ไม่เหมือนคนอื่นข้าพามาด้วยตัวเองรบกวนผู้เฒ่าเซี่ยวช่วยตรวจสอบ ไม่เหมือนคนอื่นหรือเสียงชายชราเต็มไปด้วยความคึกคักแฝงความสงสัย ลู่เซิ่งเข้าไปในลานเห็นชายชราใบหน้าแดงเรื่อคนหนึ่งสวมอาภรณ์สีเทาผมที่งอกขาวยาวประบ่ายืนประคองถ้วยน้ำชาอยู่ใต้ต้นท้อภายในลานกำลังมองมาที่ตนเอง คำนับท่านผู้เฒ่าเซี่ยวไม่ทราบการทดสอบจะเริ่มอย่างไรลู่เซิ่งประสานมือกล่าว ง่ายดายยิ่งน้องชายท่านนี้แสดงความสามารถที่ถนัดออกมาต่อหน้าข้ารอบหนึ่งก็พอเฒ่าเซี่ยวมองออกว่าลู่เซิ่งมีบุคลิกไม่ธรรมดาจึงกล่าวอย่างเกรงอกเกรงใจ สิ่งที่ข้าถนัดคือวิชาฝ่ามือลู่เซิ่งครุ่นคิดยื่นสองฝ่ามือออกไปข้าเข้าร่วมพรรควันแดงเพื่อจะได้เห็นยอดฝีมือในพรรคร่ำเรียนวิทยายุทธที่แข็งแกร่งกว่าหวังว่าท่านผู้เฒ่าเซี่ยวจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง แม้วาจานี้จะกล่าวด้วยรอยยิ้มแต่พริบตาเดียวบรรยากาศเป็นมิตรก่อนหน้าก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ความหนาวเหน็บจางๆสายหนึ่งเริ่มกระจายในลาน เฒ่าเซี่ยวใบหน้าเคร่งขรึมรู้สึกไม่ถูกต้องเล็กน้อยคำพูดนี้โอหังไปบ้าง เขาค่อยมองท่วงท่าในตอนนี้ของลู่เซิ่งร่างเก็บแรงกักเก็บสั่งสมพลังทั่วร่างมั่นคงเหมือนกับลูกหนังใหญ่ที่หมุนเป็นปกติ เขาพลันแสดงสีหน้าตกใจ ยอดฝีมือพลังปลอดโปร่งหรือ พลังปลอดโปร่งหรือเจ้าเซินที่อยู่ด้านข้างงงงันแล้วคุณชายท่านนี้เพิ่งอายุเท่าใดถึงกับเป็นยอดฝีมือระดับพลังปลอดโปร่ง ต่อให้เป็นพรรคอันดับหนึ่งเช่นพรรควันแดงยอดฝีมือระดับพลังปลอดโปร่งก็มีไม่มากในคนมากกว่าหมื่นมีสักร้อยคนก็นับว่ายอดเยี่ยมแล้ว ยอดฝีมือเช่นนี้ปกติเป็นกำลังรบสำคัญในเมืองเล็กๆส่วนหนึ่งได้ในหน่วยหลักอย่างเมืองเลียบคีรีก็สามารถเป็นหัวกะทิในหัวกะทิ ลู่เซิ่งยิ้มยิ้ม ผลักฝ่ามือขวาไปด้านหน้าเบาๆ ฟู่ ทั่วลานถึงกับเกิดกลิ่นสาบสายหนึ่งเหมือนมีสัตว์ร้ายพุ่งผ่านอันตรายถึงขีดสุด เจ้าเซินกับเท่าเซี่ยวขนลุกชูชั่นขึ้นมาตกตะลึงกว่าเดิม นี่เป็นขอบเขตสำนึกปลอดโปร่งถ้วยชาในมือเท่าเซี่ยวตกลงพื้นดังแก๊งอ้าปากตาค้างขณะมองลู่เซิง เจ้าเพิ่งอายุเท่าใดถึงกับ เขาอึกอักพูดไม่ออกชั่วขณะสีหน้าแดงระเรื่อขึ้นยืนกระทืบเท้าอย่างตื่นเต้น เจ้าเซินได้สติเข้าไปตบป่าเท่าเซี่ยวครู่หนึ่งจึงค่อยๆผ่อนคลาย ไม่ทราบว่าฝ่ามือนี้ของผู้แซ่ลู่เป็นระดับใดในพรรคลู่เซิงถามด้วยรอยยิ้ม พลังในความเป็นจริงของเขาย่อมเหนือกว่าระดับสำนึกปลอดโปร่งเป็นผนึกจิตที่อยู่บนสำนึกปลอดโปร่งและเป็นระดับของผู้มีชื่อเสียงเขาย่อมมั่นใจว่าไม่อ่อนแอกว่าผู้ใด แต่อยู่ที่นี่เขาไม่ต้องการเปิดเผยมากเกินไประดับสำนึกปลอดโปร่งมากพอจะทำให้ตัวเองได้รับความสำคัญแล้วยิ่งไปกว่านั้นเก่งกาจเกินไปก็ไม่ส่งผลดีต่อการซ่อนไม้ตาย กระนั้นต่อให้เป็นเช่นนี้เท่าเสี้ยวครู่เดียวเหมือนกับแก่ลงไม่น้อยสีหน้าอิดโรยมีความอิจฉาแปลกประหลาดบางอย่างขณะมองลู่เซิง ผู้แซ่เซี่ยวลำบากฝึกฝน30ปีจึงเข้าสู่พลังปลอดโปร่งลำบากฝึกฝน40ปีค่อยถึงจุดสูงสุดของพลังปลอดโปร่ง คิดไม่ถึงเขาพูดจบก็อดถอนใจไม่ได้ ข้าจะแจ้งหน่วยหลักทันทีเกี่ยวกับตำแหน่งของน้องลูกข้าไม่มีอำนาจตัดสินใจ เขาเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็วไม่ทันไรก็เห็นนกพิราบสีดำตัวหนึ่งพุ่งไปยังที่ห่างไกล เจ้าเซินยามนี้มองไปที่ลู่เซิงอีกครั้งไม่ใช่มองอย่างเป็นมิตรเช่นก่อนหน้านี้อีกตรงกันข้ามยังแฝงความยำเกรงด้วยส่วนหนึ่ง เขาไปย้ายเก้าอี้ในห้องมาให้ลู่เซิงนั่งจากนั้นก็รินชาให้อีกฝ่ายตนเองยืนอยู่ด้านข้าง หลังจากเท่าเซี่ยวออกมาขณะที่มองลู่เซิงยิ่งมองยิ่งอึดอัด ยอดฝีมือสำนึกปลอดโปร่งอายุประมาณ20ปีพรสวรรค์ระดับนี้เป็นเขารู้สึกว่าหากอยู่กับลู่เซิงอีกจะอายุสั้นลง1ปี เทียบกับอีกฝ่ายตาเท่าเช่นเขาแม้สำนึกปลอดโปร่งก็ไม่ถึงอยู่อย่างสูเปล่ามาครึ่งค่อนชีวิตแล้ว นั่งอยู่สักพักยังดีที่เจ้าเซินสนทนาเป็นเพื่อนกับลู่เซิงตอบคำถามส่วนหนึ่งของชายหนุ่มตลอดเวลา ไม่ทันไรนอกประตูลานก็มีคนมาคนจำนวนมากมาถึงพร้อมเสียงดังเอะอะต่างสวมชุดรัดรูปสีดำของพรรคมีผู้นำสองคน เป็นชายชราผมขาวโพลนคนหนึ่งแบกกระบี่ยาวไว้ด้านหลังอีกคนเป็นสตรีวัยกลางคนรูปโฉมงดงามร่างกายอวบอิ่มพกดาบโค้งสองเล่มไว้ที่เอวบนอาภรณ์ของทั้งสองล้วนมีสัญลักษณ์ปลาวาฬสีขาวตัวหนึ่ง พอเข้าประตูมาชายชราผู้นั้นก็ตะโกนโหวกเวก ผู้ใดผู้ใดเป็นยอดฝีมือสำนึกปลอดโปร่งข้ากำลังสลึมสลือพออ่านรายงานก็ตาตื่นแล้วสำนึกปลอดโปร่งอายุประมาณ20บัดซบนี่ล้อเล่นกันเกินไปแล้ว ผู้เฒ่าหวังผู้จัดการภารกิจภายในผู้อาวุโสโอหยางเจ้าเซินเห็นผู้มาพลันแตกตื่นจนตัวสั่นรีบเข้าไปคำนับเท่าเซี่ยวก็รีบเข้าไปคำนับเหมือนกัน ไม่ต้องมากพิธีผู้อาวุโสโอหยางสตรีงามนางนั้นกล่าวอย่างอ่อนโยนสายตาอยู่บนตัวลู่เซิ่งที่ยิ้มอยู่คนเดียวในลาน เป็นมังกรในหมู่คนจริงๆคนผู้นี้คือน้องลูกกระมัง ลู่เซิ่งประสานมือเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ข้าน้อยลู่เซิ่งสมควรเป็นยอดฝีมือสำนึกปลอดโปร่งที่พวกท่านพูดถึง สำนึกปลอดโปร่งหรือจริงหรือปลอมข้าขอทดลองหนึ่งหมัด ตูม เสียงไม่ทันขาดชายชราที่อยู่ด้านข้างพลันกระโจนขึ้นในลานเกิดเสียงร้องแหลมของอินทรีเสียดหูเป็นพิเศษ มาได้ประเสริฐลู่เซิ่งตาเป็นประกายนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอยอดฝีมือเหนือกว่าระดับสำนึกปลอดโปร่งถึงกับใช้สำนึกจริงแท้และแก่นแท้วรยุทธ์ได้เหมือนกัน ลู่เซิ่งใช้ฝ่ามือทำลายใจอย่างฉับพลันไม่ได้กระตุ้นปราณเพียงเข้าปะทะซึ่งหน้าเช่นนี้ โฮก ต่อให้ไม่กระตุ้นปราณสำนึกจริงแท้วิชาดาบพยัคฆ์ดำที่เขาบรรลุหลังระดับสำนึกปลอดโปร่งก็ก่อเกิดเสียงเสือคำรามสั่นสะเทือนต้นท้อในลานจนใบไม้ปลิวว่อนราวเกิดพายุฝน ลู่เซิ่งฝ่ามือเป็นสีแดงหว่างคิ้วปรากฏลวดลายสีแดงเป็นตัวอักษรชวนร่างดุจเกาทันเข้าปะทะกับชายชรา ผัว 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 ภาวะภาวะ ฝ่ามือแรกของทั้งสองคนพอปะทะกันก็ดีดออกภายหลังใช้ห้าฝ่ามือติดต่อกันดุจสายฟ้าแลบจากนั้นจึงแยกกันถอยหลัง ฮ่าฮ่าสะใจนักลู่เซิ่งจิตใจเบิกบานปลอดโปร่งนอกจากพูดผีนี่เป็นครั้งแรกที่เขาสู้กับคนอื่นอย่างสนุกสนานเช่นนี้ในสถานการณ์ที่ไม่ใช้ปราณภายในออกฝ่ามือสุดกำลังถึงกับมีคนรับได้นี่ทำให้เขาอดคันไม้คันมือไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าผู้มีความสามารถย่อมนิยมชมชอบกัน มาอีกลู่เซิ่งยกฝ่ามือขึ้นด้านหน้ากลางฝ่ามือเป็นสีแดงฉานจะต่อสู้อีก พรูด กลับเห็นชายชราผู้นั้นเงยหน้ากระอักเลือดกองโตล้มไปด้านหลัง ทุกคนที่อยู่รอบๆตกตะลึง ใต้เท้าหวังรีบช่วยคนเร็วเจ้าเซินรู้สึกตัวเป็นคนแรกรีบพุ่งเข้าไปประคองชายชราผู้นั้น สตรีวัยกลางคนพลันมีสีหน้าเคร่งเครียดรีบเดินเข้าไปพลางล้วงหยิบขวดเล็กๆใบหนึ่งจากในแขนเสื้อเปิดจุกเทยาลูกกลอนสีขาวเหมือนกับถั่วเหลืองเม็ดหนึ่งออกมาให้ชายชรากินอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็กดนวดจุดทุยหนาระบายเลือดให้เขา ผู้คนยุ่งอยู่กับชายชราพักหนึ่งลู่เซิ่งยืนดูอยู่ด้านข้างเท่าเสี้ยวคิดจะปลอบเขาแต่ก่อนที่จะช่วยตาเท่าหวังได้พูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ เขามองลู่เซิ่งเหมือนมองสัตว์ประหลาดสายหน้าถอนใจสุดท้ายตบบ่าลู่เซิ่งไม่พูดอะไรอีก ลู่เซิ่งหมดคำพูดเล็กน้อยอารมณ์ที่ตื่นเต้นเพียงครู่เดียวก็สงบลง เขาพลันเข้าใจคร่าวๆแล้วว่าพลังของตัวเองในตอนนี้อยู่ที่ระดับไหน ไม่ใช่คนมีชื่อเสียงดังที่ตนเองทายก่อนหน้าอาจจะแข็งแกร่งกว่านั้น